สถานีตัวเบา เข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีตัวเบา เข้าใจความจริงชีวิตเป็นสิ่งเบาสบายครับ ร่วมเปิดสถานีโดย โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยจากโลแลนครับ ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยโลแลนเนเจอร์โค้ดครับ วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาแบ่งปันกันครับบก.แม่ก้อยครับ
ค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ พบกับเราสองคนเนาะ ก็คืออาจารย์โหน่ง แล้วก็แม่ก้อยนี่เอง
ใช่จ้า
วันนี้เป็นเรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปันมากๆเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับครอบครัวเรามากๆ ครอบครัวเนี่ยประกอบด้วย
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
basically เลย
เบสิกดีเลย แต่มันไม่มีคัมภีร์ เรียกว่าไงดีอะ คัมภีร์ที่ให้เราไปโรงเรียน เหมือนไปเรียนเป็นวิชาเรียน
โรงเรียนพ่อแม่เตรียมตัวเป็นพ่อแม่ไม่มีเลยมีแต่เตรียมตัวเรื่องดูเด็กในท้องเตรียมตัวเรื่องอะไรต่างๆเนาะเนาะ
เป็นทฤษฎีเยอะ แล้วก็พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็เริ่มเป็นพ่อแม่ก็ตอนที่มีลูกนี่แหละ
ครั้งแรกและขอโทษนะครับผมยังจำแม่นเลยตอนที่เราเป็นพ่อตอนเนี้ยเราเป็นผมเป็นพ่อแม่ที่มีลูกอายุ21ครั้งแรกนะ ใช่ไหมแม่ก้อย
เราไม่มีบทเรียนมาก่อน
เราไม่มีบทเรียนมาก่อนนะเดี๋ยววันหนึ่งลูกอายุ22เราก็เป็นพ่อแม่ที่มีลูกอายุ22ครั้งแรก
เราก็เรียนรู้ใหม่กับเขาไปเรื่อยๆ
ทุกสิ่งคือสิ่งนี้ครับผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจและน่าจะเป็นสถานีตัวเบาเราเปิดเรื่องราวของพ่อแม่ลูกนี้เยอะๆเลยเนาะ
ก็เลยคิดว่ามุมมองของพ่อแม่ลูกเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการที่จะสร้างคน
เพราะผมว่าเรื่องนี้ดีมาก
แล้วก็สร้างสังคมด้วย
ผมว่าจะเป็นวัคซีนสำคัญด้วยแหมเข้าเรื่องฮิตยุคนี้เลยสำหรับการที่เราจะป้องกันเด็กของเรา ในการที่จะเติบโตไป จากกระแสภาวะของโรคซึมเศร้าที่ผมเคยพูดไปบ้างแล้วว่ามันอันตรายและน่ากลัวกับโลกทั้งใบตอนนี้จริงๆเด็กธรรมศาสตร์ที่ผมสอนอยู่ทุกเทอมก็จะเจอเรื่องนี้ตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นการที่เราจะมาแชร์กันให้ฟังเนี่ยนะคะ มันก็คือเป็นมุมมองที่
ครับ
หนังสือเล่มนี้ เขาพูดเกี่ยวกับคนเป็นพ่อแม่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
คือเราไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนลูกอะ แต่คนที่ต้องเปลี่ยนก่อน
ใช่
หรือที่ต้องเรียนรู้การเติบโตภายในของตัวเองเนี่ย ก็คือคนเป็นพ่อแม่
ครับ ถูกต้องนะครับขออาศัยของคุณปัญญาหน่อยเนาะโอเคชื่อหนังสืออะไรนะครับ
ชื่อหนังสือว่าพ่อแม่เต้าเต๋อจิง
เต้าเต๋อจริงผมนึกถึงตอนที่เราเคยเรียนเต้าเต๋อสิ้นซีเนาะเคยไปเข้าคอร์สพัฒนาร่างกายและจิตใจมันดีจริงๆมันเป็นเต๋า
ค่ะ
5,000 ปีที่แล้วครับหลักการมันเป็นยังไงยังไง
เต้าเต๋อ อันนี้ก็เป็นหนังสือชื่อพ่อแม่เต้าเต๋อจิง เป็นคำสอนเก่าแก่ เพื่อพ่อแม่ยุคใหม่
เยี่ยมเลยของเก่าแต่มาทำเพื่อพ่อแม่ยุคใหม่
โดยคุณวิลเลียมมาร์ตินเป็นคนเขียน แล้วก็คุณถิงซู และคนไทยก็คือคุณวิจักรพานิชแปล
ผมอยากบอกทุกท่านนะครับไอ้นามสกุลเหมือนนามสกุลท่านพุทธทาสเลยนะครับพาณิชย์อยากจะบอกว่าคนที่ มันเป็นเรื่องราวของการผสมผสาน ศาสตร์เรื่องราวของตะวันออกเราเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็ลึกล้ำ แต่ทางตะวันตกเนี่ยเขาก็มีเทคนิคในการขมวดรวบรวมแล้วร้อยเรียงให้เป็นเหตุเป็นผลดีครับหนังสือเล่มนี้ก็คือศาสตร์จีนแต่เขียนโดยฝรั่งมันก็เลยเก่าแก่ร่วมสมัยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับบก.แม่ก้อย
คือเท่าที่อ่านจบเล่มมาค่ะอยากจะเอามาแชร์ในอาจจะทำสัก2ตอนเนาะ
ครับ ดีเลย
อาจจะได้สัก2ตอนแต่จริงๆหนังสือเนี่ยไม่เล่มไม่เล็กไม่ใหญ่แต่เนื้อหาดีทุกบท
ครับ เยี่ยมเลย
แล้วว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกแบบอิสรภาพ
นั่นคือสไตล์เขา
เน้นเรื่องเนาะเสรีภาพอิสรภาพ
ใช่ อายุ 14-15 ก็แยกไปใช้ชีวิตแล้วก็มี คือตั้งแต่ day one มาอยู่บ้านนี่ก็นอนอีกห้องแล้วนะแล้วก็ใช้ไมโครโฟนฟังเสียงเอา
ใช่
ร้องก็ค่อยเดินไปดู
แต่ว่าคนจีน จะเลี้ยงลูกแบบครอบครัว
โอ้โหติดตัวตลอดเวลา
ใช่ไหม จะแบบว่าถ้าเป็นลูกชายนี่ยิ่งไม่ให้ไปไหนเลย
โอ้โหโอเสียเสียอยู่ในบ้างอยู่ในบ้างนะต้องอยู่บ้างนะ
<laughs> โอ้เสีย ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออ่านเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาเน้นเรื่องการให้อิสรภาพกับเด็ก
ครับ
รวมถึงการที่ควรที่จะเติบโตภายในไปด้วยระหว่างพ่อแม่
น่าสนใจ
คือพ่อแม่ต้องโตไปพร้อมกับลูก อย่างที่อาจารย์โหน่งบอกอะลูก21เราก็เพิ่งพ่อแม่
น่าสนใจ อายุ
ที่มีลูก21
ชายครั้งแรก ดีเลยครับมาไหนมีประเด็นไหนบ้างครับบก.แม่ก้อยที่อยากจะแบ่งปันกับพวกเราในสถานีตัวเบาวันนี้ครับ
ค่ะ คือจากคำนำสำนักพิมพ์นะคะ
ครับ
ก็บอกว่ามันพ่อแม่เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตคนมาก
จริง
ถูกไหมมันคือจุดเริ่มต้นของความรู้สึก everything เลยแหละ การที่คนเป็นพ่อแม่เนี่ย
คือคนไม่เป็นคุณไม่รู้จริงๆนะ
มันจุด ความไม่รู้ความหวาดหวั่นว่าลูกเป็นยังไง
มันเป็น พีคสุด
ความไม่แน่นอนความพลัดพรากหรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โห
จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าที่หนังสือเกี่ยวกับพ่อแม่เนี่ยเยอะ
ใช่ใช่
มาก เยอะมากที่พ่อคือพยายามที่จะไกด์
ไกด์พวกเราบอกพวกเราทุกคนปรารถนาดีคนที่เคยเป็นพ่อแม่มาแล้วแล้วมีความรู้มีประสบการณ์เนี่ยเหมือนเราเนี่ยที่มา EP นี้เราเลือกเรื่องนี้ก็เพราะเราปรารถนาดี
เยอะ ปรารถนาดี
แล้วก็อยากจะแบ่งปัน
แล้วก็พ่อแม่ก็ตั้งความหวังไว้สูงกับลูกว่าอยากเป็นพ่อแม่ในอุดมคติของลูก
อยากเป็นพ่อแม่ที่ดีทุกคนแหละครับ
คนที่พอมีลูกเนี่ยก็อยากตัวเองอ่ะ คนที่เป็นพ่อแม่เองอ่ะ ก็อยากเป็นพ่อแม่ที่ดีอ่ะ
เต็มใจเปลี่ยนเลย
เต็มใจเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีหนังสือพวกนี้เยอะมากๆ
ครับผม
และพ่อแม่บางคนก็เลยเรียกว่าไงเดียใช้หลักการเยอะ โดยที่ไม่ได้ใช้หัวใจ
นั่นนะสิ
ในการเลี้ยงลูกให้โต
คือยุคนี้ข้อมูลยิ่งเยอะมันทำให้บางทีเราก็สำลักข้อมูลหรือสะดุดข้อมูลเหมือนกันเนาะเอาหัวใจนำด้วยเอาทั้งความรู้และจิตใจของเรานำมีอะไรบ้างครับหนังสือเล่มนี้
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าหนังสือนะเข้าคำนำต่ออีกนิดนึง
คำนำใช่ไงคำนำในหนังสือค่ะ
ก็คือว่าพ่อแม่เต่าเต๋อจิงเนี่ยก็คือการสื่อสารถึงคนที่เป็นพ่อแม่ในแง่มุมต่างไปจากที่เราคุ้นเคยอย่างที่บอก
ครับ
คุณวิลเลียมมาตินเนี่ยนำภูมิปัญญาโบราณแห่งเต๋ามาสู่บริบทของโลกยุคใหม่ ใคร่ครวญถึงเส้นทางการหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์อีกชีวิตหนึ่ง
อืม
โดยไม่แยกขาดจากการหล่อเลี้ยงชีวิตและความเป็นมนุษย์ของตนเอง นี่ไงที่หัวใจ
ธรรมชาติกับชีวิตเป็นสิ่งเดียวกัน
ประเด็นก็คือเป็นแบบนี้ เพราะนั้นเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องจิตวิญญาณของความรู้สึกของพ่อแม่
เยี่ยมเลย อืม
เพื่อจะได้เข้าใจลูก
เยี่ยมเลยครับ
นะคะ
ก็เป็น approach หรือเป็นแนวทางวิธีสื่อสารนำเสนอที่น่าสนใจ
ซึ่งแต่ละอันเนี่ยสไตล์หนังสือเต๋าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยได้มีโอกาสอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเต๋าเต๋อจิง
ครับ
ที่เป็นภูมิปัญญาเนี่ย
อืม
ก็จะคล้ายๆกับบทกวี
อืม
เรื่องราวในเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบทกวี
มันร้อยเรียง
แต่ว่าไม่ได้ต้องสัมผัสนะแต่เป็นกวีสด
ครับ ครับ
ที่สั้นๆแล้วก็อ่านแล้วตกผลึก
อืม ครับ
แต่ละบทเนี่ยจะสั้น
ครับ
ที่ไม่ค่อยเลือกไว้อะค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะทำได้สัก2ตอน
ครับ
ก็จะค่อยๆอ่านไป แล้วก็อยากให้ตั้งใจฟังกัน
ครับ อืม
ค่อยๆซึมซับแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดไปพร้อมๆกัน
อยากให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับตั้งหลักให้ดีถ้าตอนนี้ท่านกำลังทำนู่นกิจกรรมนี่อยู่เนี่ยแน่นอนพอดแคสต์ทั่วไปเนี่ยท่านจะฟังแต่เสียงและอาจจะมีภารกิจอื่นทำไปได้ด้วยเช่นขับรถไปฟังไปหรืออะไรต่างๆแต่วันนี้จริงๆแล้วเนื้อหา ในตอนนี้ EP นี้เนี่ยอยากให้ท่านโฟกัสและตั้งใจฟัง เต๋าเนี่ยจินตนาการนะครับเหมือนท่านเคยดูหนังกำลังภายในเวลาที่เขารวบรวมลมปราณเวลาเขาต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งใจโฟกัสแล้วก็ไล่มือเป็นวงกลมซ้อนไปซ้อนมามันคือการหมุนเวียนของธรรมชาตินั้นอยากให้เราสัมผัสตรงนี้ตั้งใจกันนะครับไม่ได้บอกว่าต้องหยุดสิ่งที่ทำไปแบบเด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าถึงตรงนี้ที่บก.ไม่ค่อยจะอ่านในเนื้อหาที่เป็นเชิงบทกวีเนี่ยตั้งใจฟังแล้วท่านจะได้ซึมซับสิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆที่ผู้เขียนถ่ายทอดออกมาครับ
กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนที่เป็นพ่อแม่เท่านั้นนะ
อืม
ที่ได้ประโยชน์
ครับ
จริงๆทุกคนเนี่ย แม้แต่คนที่สัมผัสเรียกว่าไงเดี๋ยวมีโอกาสที่อยู่กับเด็ก
ครับ
อาจจะเป็นคุณครู
คุณครูหรือคนที่มีหลานอืม
หรือว่าจะเป็นหลาน เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าอะไรที่เกี่ยวจะได้เข้าใจธรรมชาติเด็ก
ครับ ได้เลยดีเลยครับ
ได้ประโยชน์กับทุกคน
แน่นอน
โดยเฉพาะแน่นอนพ่อแม่ได้ก่อน
อืมได้เลย
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเนื้อหาบางบทที่เลือกสรรไว้นะคะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ชื่อหัวข้อว่าความสุขนั้นติดต่อได้
ว้าว
อันนี้เป็นบทที่3
แม่ ก็เหมือนโควิดเลยสิติดต่อได้อืม
ติดต่อได้เขาบอกว่า happiness is
อืม
contagious
yes very nice อืม
นะคะ
ครับผม
ก็คือว่า หากเธอมัวเปรียบความสามารถของลูก กับนักกีฬา
อืม
นักแสดง
อืม
หรือดาราที่มีชื่อเสียง
ครับ
พวกเขาจะสูญเสียพลังในตัวเอง หากเธอผลักดันให้ลูกไขว่คว้าและเอาชนะ พวกเขาจะเรียนรู้การโกงและการปล้น
ว้าว
เพื่อทำให้สำเร็จตามความคาดหวังของเธอ
ครับ
ลองส่งเสริมให้ลูกมีความเบิกบานภายในอันลึกซึ้ง
อืม
แทนที่ความอยากอันฉาบฉวย ชื่นชมความอดทนของพวกเขา
อืม
แทนที่ความทะเยอทะยาน
ว้าว
อย่าทำให้คุณค่ากับสิ่งล่อใจ ซึ่งหลอกลวงราวกับความสำเร็จ แล้วพวกเขาจะเรียนรู้การฟังเสียงของตัวเอง ไม่ใช่เสียงของฝูงชน หากเธอสอนลูกให้วิ่งตามความสำเร็จ พวกเขาจะไม่เคยพอใจ หากเธอสอนลูกให้รู้จักพอใจ พวกเขาจะสำลิดผลในทุกสิ่งตามธรรมชาติ เราต่างต้องการให้ลูกมีความสุข ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ แสดงให้เขาเห็นสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข บางสิ่งที่เธอสนุกไปกับมันอย่างแท้จริง ความสุขของเธอติดต่อได้ ลูกจะเรียนรู้ศิลปะนั้นจากตัวเธอ
พามเป็นไงบ้างครับถ้าท่านตั้งใจฟังสิ่งที่บก.ไม่ค่อยอ่านในเนื้อหาหนังสือ
ความสุขติดต่อได้
เห็นความละเมียดละไมความลึกซึ้งในการรวบรวมตรงนี้ไหมล่ะ และเราเป็นพ่อแม่แบบไหนอยู่ครับทุกวันนี้ เรามักจะกะเกณฑ์บอกให้ลูกเป็นอย่างนั้นเล่าถึงนักกีฬาเก่งๆคนนี้เล่าถึงเรื่องราวดีๆนี้ลูกต้องเป็นที่หนึ่ง โอ้โหและคำที่กระแทกใจผมมากเมื่อสักครู่นี่คือเขาจะดิ้นรนไปโกงไปชีตติ้งเพื่อจะให้ได้สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เขาเป็นไงแล้วพ่อแม่ก็ให้รางวัลเขาสิเกม
เราคาดหวัง
iPhone ข้าวของเงินทอง แต่เราไม่ได้ฝึกให้เขาได้สัมผัสซึมซับกับความเบิกบานในจิตใจที่เขามีได้อยู่และเด็กๆมีมากกว่าเราด้วยนะครับเรื่องของความเบิกบานในจิตใจและความอดทนเนี่ยสำคัญมากเลย
บอกว่า ใช่แทนที่จะชื่นชม
อืม
ในความทะเยอทะยานแต่เราควรชื่นชมในความอดทนมากกว่า
อืม ใช่ ใช่
เราต้องเปลี่ยนมุมมองมากๆเลยนะคะ
เปลี่ยนมุมมองเลยให้รางวัลควรจะให้ตอนเขาอดทนหรือพยายาม
แล้วก็ ใช่และ
ให้บรรยากาศเบิกบาน
ถ้าเราต้องการให้ลูกมีความสุข
จ้ะ
ณ ตั้งแต่วันนี้ เราต้องทำตัวเรามีความสุข
คุณเบิกบานหรือยังคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นต้นแบบหรือยังเพราะมันคอนแทคกันนะจ๊ะมันจะส่งต่อกันไปนี่คือแก่นแกนสำคัญโอ้โหนี่แค่บท
ก่อน ดีเนาะ
แรกๆดีมากเลยครับแล้วผมคิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องราวที่เราเองผู้ใหญ่เนี่ยก็ซึมซับได้เลยนะ
ดีมากๆเลย
คุณเบิกบานอยู่หรือเปล่าคุณอดทนอยู่หรือเปล่า คุณส่งต่อความสุขให้ผู้คนหรือเปล่าคุณอยากให้คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วคุณเปลี่ยนตัวเองหรือยัง น่เยี่ยม
คือหนังสือแบบเนี้ย ถ้าเรามีเวลาอ่าน
ครับ
กับตัวและอยู่กับตัวเองนิ่งๆ
นิ่งๆครับ
ค่อยๆอ่านไปทีละบรรทัดทีละบรรทัดช้าๆเนี่ย
ครับ
ก็ว่ามันเป็นอะไรที่เราโตขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
มันกระแทกเข้ามาในความรู้สึกเรา ทำให้เราค่อยๆกระเทาะเปลือกตัวเองอะจากสิ่งที่เราเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งอะ
ความรู้ที่จะแปลเปลี่ยนมันเป็นการพัฒนาพฤติกรรมเราได้เนี่ยมันต้องเป็นความรู้ที่ทำให้เราซึมซับไปถึงระดับจิตใจและจิตใจเรารู้สึกตระหนักเรื่องนั้น แล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองลองดูนะครับคุณพ่อคุณแม่แทนที่จะบอกให้ลูกเก่งนู่นเก่งนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่เอาภาพนักกีฬาเด่งๆนักเรียนเหรียญทองอะไรมาดึงดันเขาเนี่ยเปลี่ยนไปลองดูแลเขาแล้วเริ่มต้นที่ตัวเราที่ทำทุกอย่างอย่างเบิกบานใจดูแลความพยายามของเขาความกระตือรือร้นในการที่เขาจะทำนู่นทำนี่อย่างอดทนของเขาดีไหมแล้วก็สร้างบรรยากาศให้บ้านเราเบิกบานแจ่มใสกันเนาะ
ค่ะ
โอ้โหแค่บทหนึ่งนี่ก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ บทหนึ่งยอดเยี่ยมแล้วเนาะ บทต่อไปนะคะที่เลือกไว้ก็คือบทที่7
ครับผม ครับ
ของขวัญสำหรับทุกคน ก็คือมีภาษาอังกฤษว่า present for all
Present for all
นะคะ เต๋าดำรงอยู่ในปัจจุบันเพื่อสรรพชีวิตได้อย่างไร เพราะเต๋าไม่มีความปรารถนาเพื่อตนเอง ดังนั้นจึงสามารถยอมรับเธอได้ ไม่ว่าเธอจะล้มลุกคลุกคลานสักเพียงไร ไม่ว่าเธอจะล้มเหลวสักแค่ไหน ยังคงมีพื้นที่สำหรับความเป็นเธอเสมอ ปล่อยตัวเองจากการยึดถือสิ่งที่ดูเหมือนความสำเร็จและความล้มเหลวของลูก หากทำได้เช่นนั้น เธอก็จะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เธอไม่ได้ใช้ชีวิตของเธอผ่านลูกๆ พวกเขาจึงเป็นอิสระ ในการแสวงหาสิ่งเติมเต็มให้แก่ชีวิตของเขาเอง เธอจะสามารถเกื้อหนุนลูก โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เกินไปได้ไหม
อืม
จะสามารถไปดูลูกแข่งกีฬาหรืองานประกวด แล้วส่งเสียงเชียร์ในทุกๆการแสดงที่ยอดเยี่ยม
อืม
และทุกๆความพยายามของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้หรือไม่ สามารถเกื้อหนุนคนทุกคนที่ทำผิดพลาด ไม่ว่าเขาจะอยู่ข้างไหน มันอาจดูไม่เป็นธรรมชาติ อาจดูเป็นไปไม่ได้
อืม
ลองดูก่อนสิ แล้วเธอจะรู้สึกสนุกตลอดการแข่งขัน พร้อมกับสอนความจริงอันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งให้แก่ลูก
ว้าวผมขอว้าวอีกทีเป็นยังไงบ้างครับท่านที่ตั้งใจฟังอยู่ มันรู้สึกข้างในใจไหมครับท่านตั้งใจฟัง เราทุกคนเนี่ยควรจะเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนรอบๆตัวเราเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามและถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่ส่งพลังแบบนี้ออกไป ในใจคุณเป็นแบบนี้คุณจะมีลูกแบบไหนล่ะครับ ลูกคุณจะได้รับอะไรครับไม่ได้บอกเลยว่าลูกจะต้องหลายพ่อแม่เนี่ยตัวเองเป็นเก่งนู่นเก่งนี่ก็อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ตัวเองมีความฝันแบบนี้ทำไม่ได้ก็อยากให้ลูกมาเติมความฝัน นั่นคือเป็นวิธีคิดของพ่อแม่ทั่วๆไปผมเองก็เคยคิดอย่างนั้นซึ่งเป็นเรื่องราวที่พอมาอ่านตรงนี้แล้วเห็นเลยว่ามันเป็นกับดักทางความคิดแล้วก็ทางกระแสที่น่ากลัวมากๆเลยครับทุกท่านเพราะฉะนั้นบทความนี้บอกอะไรกับท่านครับ การที่เราจะต้อง ฝืนความปกติในการที่จะเชียร์ในการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ต้องให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นกับการที่เราให้อิสระเสรีเขาอย่างเต็มที่ แล้วอยู่เคียงข้าง ส่งความสุขให้กับเขาไม่จะเป็นสถานการณ์ไหน เตะบอลหกล้มเยมคนมาเตะลูกเราสกัดลูกเราแบบฟาวก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเด็กกำลังเล่นกันอยู่ นั่นคือมุมมองที่น่าสนใจมาก
คือมันเราจะรู้แต่ว่าเรารักลูกเรา
ครับ
เราก็ลูกเราแข่งอะไรเราก็จะไปเชียร์ลูกเรา
ครับ
แต่เราลืมเชียร์ลูกคนอื่น
ใช่
คือถ้าเราสามารถดูถึงความมันยากนะที่เขาเขียนนะมันเป็นไปได้เหรอแต่ลองทำดูสิ
ใช่ เขาก็เตือนเราเลยว่ายากใช่ why not
คือเราลองทายดูก่อนไหมก่อนที่จะบอกว่ามันทำไม่ได้เพราะนั้นถ้าเกิดเราลองพยายาม
ใช่ ครับ
ลองฝึกดูเราเชียร์ลูกคนอื่นด้วยคู่แข่งลูกคนอื่นก็คือลูกเขาก็มีพ่อแม่เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมเราทำให้ลูกเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติการแข่งขันเป็นเรื่องปกติมีแพ้ชนะแต่มิตรภาพมันสำคัญกว่า
ครับ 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 อืม อืม
เธอลองทำดูสิ
จ้ะ
แล้วเธอจะค้นพบเรื่องใหม่ขึ้นมาใหม่
โอ้ผมนึกถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้า บทความนี้เข้าถึงจิตใจของผู้คนทั้งโลกเนี่ย จินตนาการสิครับว่าโลกจะเป็นยังไงทุกท่าน เริ่มต้นที่ตัวท่านนะไม่ต้องไปเริ่มต้นไกลเนาะมาทำตัวเป็นของขวัญให้กับทุกทุกคนแล้วคุณก็น่าจะเป็นพ่อแม่ที่ลูกคุณจะรู้สึกได้ถึงความอิสระที่คุณมีให้แล้วเขาก็จะฉายศักยภาพแล้วเขาก็จะเป็นตัวของเขาที่มีความสุขแล้วก็เต็มอิ่มเหมือนที่คุณเป็น
เนาะ อืม
จ้า
ต่อ
โอ้โหดีจังเลยครับแม่ก้อยจ้า
ดีมะเนาะ ต่อไปบทที่8เนาะ แบบอย่างความพึงพอใจ
อืม
Model Contentment
อืม
นะคะ
Model Contentment
Contentment ค่ะ
จ้ะ
การจะเป็นพ่อแม่ที่ชาญฉลาดต้องเป็นเหมือนน้ำ
อืม
น้ำพอใจที่จะหล่อเลี้ยงทุกสัมผัส โดยปราศจากการเลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
ขณะที่ผู้คนดิ้นรนถีบตนให้สูงขึ้น น้ำรินไหลอย่างชื่นบานลงสู่ที่ต่ำ
อืม
ยามดูแลลูกน้อย รักษาสภาพแวดล้อมไม่ให้ละเกะละกะ ปราศจากสิ่งล่อใจและของใช้ที่ไม่จำเป็น รักษาบทสนทนาให้ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ปล่อยจากการควบคุมบงการ รักษาการตัดสินใจของเธอให้เอื้อเฟื้อและเป็นธรรม เป็นอิสระจากการลงโทษและการสร้างความรู้สึกละอาย ยามที่เธอดำเนินชีวิตอันสงบเย็นและลื่นลม พอใจและมีสติ นั่นเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุด ที่เธอจะมอบให้ลูกได้
ว้าว
ไม่มีสิ่งใดจะหล่อเลี้ยงเด็กน้อย ได้เหมือนพ่อแม่ที่มีความสุขกับกิจกรรมง่ายๆและพอใจในปัจจุบันขณะ เธอกำลังเป็นแบบอย่างของความพึงพอใจ และเฝ้าแต่ปรารถนาอะไรที่มากกว่านี้
โอ้โหนึกภาพสิครับสายน้ำ ที่ไม่เคยกังขาไม่เคยคิดอะไรแตกต่างจากใครเลย ใครมาสัมผัสเขาเขาก็ให้ความสดชื่นเอิบอิ่มกับทุกๆอย่าง และคำสำคัญเมื่อกี้นี้ที่ผมชอบมากเลยก็แล้วนึกถึงคุณแม่ด้วยที่สอนเสมอว่าแม่น้ำมันไหลลง ก็คือการที่เราทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแลกันลงไป และถ้าเราพ่อแม่เป็นเหมือนสายน้ำที่อาบชโลมจิตใจของลูกตลอดเวลา มันจะยอดเยี่ยมขนาดไหน โดยที่ไม่ได้ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้บังคับนู่นนี่นั่นลงโทษนู่นนี่นั่นโอ้โห
อันนี้เนี่ย
ลึกซึ้งจริง
อันนี้เนี่ยคือมันเป็นหัวข้อแบบอย่างของความพึงพอใจ
ๆใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปประเด็นก็คือ ความหมาย4บรรทัดเนี่ยดีคือยามที่เธอดำเนินชีวิตอันสงบเย็นและลื่นลม
อืม
พอใจและมีสันติ
อืม
นั่นเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เธอจะมอบให้ลูกได้
นึกดูสิถ้าพ่อแม่เป็นคนอย่างนั้นนะอยู่กับปัจจุบันมีสติ อิ่มเอมกับปัจจุบันตลอด
และพ่อแม่ก็จะเป็นคนที่เรียบง่ายเขาบอกว่าพ่อแม่ที่มีความสุขกับกิจกรรมง่ายๆคือตัวเราเองอ่ะไม่ได้ดิ้นรนที่จะมีความสุขในแบบที่มันยากไง
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกอ่ะ
เขาก็จะได้ต้นแบบนี้ไง
เขาก็ได้มรดกนี้มา
อืม
คือเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้คือเราทำตัวเราเองให้มันเรียบง่ายมีความสุขกับสิ่งที่ง่ายๆ
ครับ ครับมีก็ดีไม่มีก็ได้
เนี่ยคือแบบอย่างที่ลูกจะเรียนรู้ความสุขแบบง่ายๆได้
อืม ใช่และจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์บอกเสมอนะครับว่าตอนเราเป็นวัยเด็กเนี่ย เรามีความสามารถในการหาความสุขได้ง่ายกว่าตอนเราเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นเด็กเราจะสุขง่ายอยู่แล้วนั้นเราต้องเป็นพ่อแม่ที่ช่วยเสริมสร้างความสามารถนั้นและรักษาความสามารถนั้นของเด็กๆไว้นะจ๊ะเราอย่าเป็นผู้ทำลายนะ อืมยอดเยี่ยมเลยครับเชิญครับ
อีกบทหนึ่งเนาะ อันนี้บทที่17ก็คือไม่จำเป็นต้องข่มขู่
อืม
เธออาจควบคุมลูกด้วยการข่มขู่และลงโทษ
อืม
เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะกลัว เธออาจควบคุมพฤติกรรมลูกผ่านคำชมและรางวัล เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะมองไปนอกตัวเอง
อืม
เพื่อการตามหาการยอมรับและความรู้สึกมีคุณค่า เธออาจเฝ้าระวังทุกการขยับตัวของลูก ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจ ระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาทำมันอย่างถูกต้อง แล้วพวกเขาก็จะเรียนรู้การเคลือบแคลงตนเองอยู่ร่ำไป หรือไม่ เธออาจรักและนำทางโดยไม่ควบคุมหรือแทรกแซง แล้วพวกเขาจะเรียนรู้การไว้วางใจตนเอง หากลูกของเธอล้มเหลวในบางสิ่ง เพียงแสดงความมั่นใจในความสามารถที่พวกเขาจะรับมือกับผลที่เกิดขึ้น หากพวกเขาทำอะไรอย่างไร้ความรับผิดชอบ เพียงชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์อันเกิดแก่พวกเขาและผู้อื่น และแสดงออกอีกครั้งถึงความไว้วางใจว่า พวกเขาจะเรียนรู้ แล้วให้โอกาสพวกเขาอีกครั้งในทันที
อืม
โอกาสที่พวกเขาจะแสดงความรับผิดชอบอย่างเหมาะสม อย่าเผลอหลุดไปในวังวนของการตำหนิ การสร้างความละอาย และการควบคุม มันใช้ไม่ได้ผลหรอก
เป้งกระแทกเลยครับ ผมสารภาพเลยว่าเรื่องนี้โดนมากๆเราเคยคิดแต่อยากจะให้นู่นเรารู้ดีรู้เยอะกำหนดกฎเกณฑ์บอกนั่นเตือนนี่คาดโทษนั่นคาดโทษนี่
หรอ ให้รางวัลถ้าทำได้ก็ให้รางวัล
สอบตกมากเลยอะไรอย่างเนี้ย อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกตัวเองสอบตกมากๆแล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องไปขอโทษคุณลูกแล้วก็อยากฝากเห็นแล้วก็รู้สึกตระหนักเลยว่าจากความผิดพลาดที่ผมทำมาแล้วเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเป็นนะลูกเนี่ยควรจะได้รับกำลังใจควรได้รับการชี้ให้เห็นแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ในการพัฒนาตัวเองไม่ใช่มาเรื่องของการคาดโทษการกะเกณฑ์และการคิดว่าฉันเป็นพ่อเป็นแม่ฉันมีอำนาจเหนือกว่า
นะ อืม ฉันมีอำนาจ
นั่นคือสิ่งต้องระวังเลยครับไม่ใช่เกี่ยวกับชื่อผมนะผมว่าพ่อแม่ทั้งโลกเนี่ยพลาดข้อนี้กันเยอะถ้าท่านเป็นอยู่ก็เปลี่ยนซะใช่ไหมล่ะเธอก็โอ้โหโน่นนี่นั่นนี่นั่นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเข้าใจเราดันคิดว่ามันเป็นความปรารถนาดีแต่มันไม่มีทางหรอกครับที่มนุษย์เราจะเปลี่ยนด้วยคำตำหนิคำติเตียนคำเกรี้ยวกราดหรือการลงโทษมันต้องรู้สึกว่าได้รับความไว้วางใจซึ่งคำนี้เมื่อกี้ในบทหนังสือเรื่องนี้บทนี้สำคัญมากๆถ้าเขารู้สึกเขาอุ่นใจมั่นใจแล้วเขาจะไม่ตั้งคำถามเราอะพลาดเราต้องยอมรับเลยลูกยังต้อง
ใช่ไหม <laughs> จริงเผลอ ใช่ให้ไว้ใจลูกเสมอ เราใช่เราต้องไว้ใจลูกเสมอ
ห่วงว่า เราจนกระทั่งเขาแม่ทำอย่างนี้ดีไหมพ่อทำอย่างนี้ดีไหมเขายังไม่มั่นใจเขายังคิดว่าต้องมีเราคอยประคองคอยดูแลเราต้องช่วยกันพัฒนานะพ่อกอแม่ก้อยทุกคนพลาดกันได้จ้ะเมื่อเราเรียนรู้แล้วเราก็ต้องแก้ไขเนาะ
จริงๆเป็นหนังสือที่ดีมาก เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวเอา
ผมว่า3 บทนี้ในครั้งนี้ที่ตั้งใจฟังในกำลังดีแล้วล่ะ
กำลังดีไหม กำลังดีเนาะ
แค่นี้ไปลองลงมือกันครับแล้วสัปดาห์หน้ามาต่อ
อยากจะแบบว่าถ้าใคร หาซื้อได้
จ้า
ก็ซื้อเก็บไว้เป็นคัมภีร์ติดตัวที่บ้านก็แนะนำนะคะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรๆแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
มันเป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่หยิบมาอ่านเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่า
แล้วควรจะอ่านบ่อยๆด้วยให้มันกระแทกใจบ่อยๆหรือถ้าตอนนี้คุณฟังคุณลองไปฟังดิคุณลองฟังสถานีตัวเบา
อืมค่ะ
EP นี้ซ้ำสิครับ แล้วเมื่อกี้นี้ผมตอนที่ผมฟังบก.แม่ก้อยพูดเนี่ยผมก็เข้าโหมดสมาธิตั้งใจฟังเลยนะ
อยู่ในโหมดฟังจริง
แล้วมันโอ้โหแบบมันไหลลงไปกระแทกจริงๆเลย
ๆเออ
มันเป็นคำร้อยเรียงที่มาจากเต๋าเต๋าเนี่ยมัน 5,000 ปีมาแล้วนะครับมันเป็นปรัชญานักปรัชญาเมธีชาวเต๋าที่สัมผัสธรรมชาติในยุคนั้น แล้วอย่างที่บอกครับผมชื่นชมพวกฝรั่งนะตะวันตกเขาเก่งเรื่องเขียนเพราะแม้กระทั่งตำราฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยก็เขียนโดยฝรั่งทั้งที่จริงๆแล้วศาสตร์นี้มาจากตะวันออก เขาเป็นนักรวบรวมแล้วก็มาร้อยเรียงได้ดี
ค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้เราก็หอมปากหอมคอเขาเรียกว่าเกริ่นก่อนสัก3 บท
เกริ่นก่อน นะครับแล้วก็ฝากไว้นะถ้าท่านรู้สึกอย่างไรถ้าท่านฟังใน
เนาะ
YouTube เราแล้วท่านเห็นมุมมองอะไรก็อยากให้สะท้อนมาด้วย นะครับว่าพ่อแม่เต้าเต๋อจิงคำสอนเก่าแก่สำหรับพ่อแม่ยุคใหม่นี้ เห็นอะไรไหมครับในตัวเราเองและถ้าพ่อแม่ทุกคนพ่อแม่มือใหม่ ได้เก็ตได้เข้าใจเข้าถึงสิ่งเหล่านี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยคิดดูสิว่าลูกหลานจะเป็นยังไง
อืม
ผมฝันไปถึงตรงนั้นเลยครับบก.แม่ก้อยเนาะ
<laughs> โอเคค่ะงั้นวันนี้เราก็
โอเคมีอะไรที่บก.แม่ก้อยอยากจะปิดท้ายไหมครับ
ค่ะก็ขอฝากว่าพ่อแม่ทุกคนไว้เนาะว่าก็ถ้าได้ประโยชน์อะไรก็เลือกเอาไปใช้นะคะแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขกันทุกคนเลยเพราะว่าลูกคือของขวัญจากฟ้าที่เรียกว่าไงดีอะ คนไม่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคืออย่างที่เราเคยพูดอะทุกคนนะเป็นลูก
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสเป็นพ่อเป็นแม่เพราะฉะนั้นจงใช้สิทธินั้นแล้วก็ทำหน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ให้เต็มหน้าที่ของตัวเองในบทบาทนั้น
ครับ ครับ จงเป็นขอบคุณครับบก.แม่ก้อยจงเป็นผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายหนึ่งคน ที่ให้ความรัก กับลูกๆของคุณอย่างสูงสุด และเป็นความรักที่ถ้าคุณได้หลักคิดเหล่านี้ไปประกอบ เรื่องความรักปริมาณความรักเนี่ยผมไม่มีข้อสงสัยกับพ่อแม่ทั้งโลก แต่เรื่องการรักอย่างฉลาด ที่ไม่ใช่รักพร้อมเอาวิชาเนี่ยนะ รักที่มีวิชามีปัญญาเนี่ยคือสิ่งที่อยากฝากทุกคนจริงๆและการรับฟังสถานีตัวเบา EP นี้และ EP ต่อๆไปจากนี้เนี่ยผมว่าพ่อแม่จะได้สิ่งนั้นจริงๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนหน้า นะคะ
Lowland Nature Coach แชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับ1ของประเทศมายาวนานหลายปีครับปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Coach ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแล้วสื่อดีๆกับสถานีตัวเบาตรงนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ